สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน ชาวลัคนาราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึงวันที่ สิบหก กันยายน เศรษฐีใหม่พร้อมหรือยังสโลแกนของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนวินาศจังหวะชีวิตมาถึงแล้วค่ะ สิ่งที่สิงห์ทำมาตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี สิ่งใดที่สิงห์เล็งเห็นว่าดี happy สิ่งใดที่ไม่โอเคไม่ happy ต้องถอย ต้องยอมรับเปลี่ยนแปลงแก้ไขและปล่อยวาง ปีนี้สิงห์จะไม่ดันทุรังต่อ จังหวะเดือนนี้ สิงห์เปลี่ยนแปลงและแก้ไขปล่อยวาง แต่ดีขึ้นอย่างแน่นอนเนื่องมาจากดวงดาวเอื้ออำนวยให้กับสิงห์การเงิน สี่ กรกฎาคมดาวการเงินเป็นวินาศ การเงินผิดแผน ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งดีราชาโชค อยู่ๆมีจ่ายแต่ก็รู้สึกหงุดหงิด เพราะว่าดาวพระเกตุทับตัวมีเรื่องวุ่นวายเข้ามานิดนึงทำให้ต้องจัดการเยอะ แต่ สิงห์พร้อมเปลี่ยนให้และก็สุขุมมากขึ้น ไม่เกรี้ยวกราดและก็เหวี่ยงวินกับคนภายนอกแล้ว เพราะว่าดาวอังคารที่เล็งมากับดาวเสาร์ห้ามสิงห์มีปัญหากับใคร โดยเฉพาะคู่ครอง คู่สัญญา คู่ค้า คุยด้วยเหตุผล ใช้สมองทำงาน อย่าใช้อารมณ์ ห้าถึงสิบสาม กรกฎาคม สะกดอารมณ์ไว้ให้ได้นะจ๊ะ อย่าสะดุดขาตัวเองล้มก็แล้วกัน สิบสี่ กรกฎาคม ดาวพระเกตุอุดวินาศ ช่วยเหลือสิงห์ให้ทันเวลาจริงๆ ความวุ่นวายความยุ่งยากทั้งหลาย อะไรต่างๆเกี่ยวกับการงานที่ทำค้างค้างเอาไว้ก็จะโฟลว์ผ่านไปได้ด้วยดี ฮีโร่เข้ามาช่วยทันเหตุการณ์เลย การงาน สิบเจ็ด กรกฎาคม ดาวพระอาทิตย์เดินเข้ามาสมทบในเรือนวินาศ ดาวประจำตัวทรงคุณค่าไม่ว่าจะอยู่มุมไหนซอกไหน จะฉายแสงแพรวพราวจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์พ้นภัย พูดให้หวานไว้นะคะ รู้จักใช้คำพูดแทนตัวเอง สิงห์จะไม่เหนื่อยมากยี่สิบสาม กรกฎาคม ดาวพุธเดินทับตัว การเงินการทองของชาวลัคนาราศีสิงห์ดีมากๆ ตัวเป็นเงินตำแหน่งมหาจักร มีเงินกองคลังจะมีเปตัวเองด้วย แล้วก็เปคนอื่นบ้างเหนื่อยเหลือเกิน เดือนนี้มีการแอบส่องแล้วก็แอบจองด้วย การงานจะดี ดาวอังคารทับตัว สิงห์ต้องการคือของใหญ่ต้องมาของใหม่ต้องมีทรัพย์สินจะมีงานด่วนเข้ามามีทรัพย์สินด้วยนะคะโชคดีเปิดประตูรับได้เลยค่ะความรักชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนมีคู่หิ้งที่บ้านต้องทำความสะอาดต้องใจเย็นสามกับเจ็ดห้ามมีปัญหากับคู่เด็ดขาดรู้สึกหงุดหงิดกับคู่ดาวคู่ครองยังอยู่ในเรือนสุภะร่วม ดาวพฤหัสบดีซึ่งได้ตำแหน่งราชาโชคถอยกันคนละก้าวการงานจะได้ไม่มีอุปสรรคไปโลดเลยค่ะคนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์สำหรับคนโสดคบหาดูใจกันไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะ หมออ้อยขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทำบุญแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ไปถวาย เสื่อที่นั่งอาสนะสงฆ์ กับวัดที่กันดารนะคะ หมออ้อยขอฝากคลิปสิบสองราศีประจำเดือน กรกฎาคมในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะติดตามชมได้สามช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นขอหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสนใจดูดวงส่วนตัวกับหมออ้อยได้ที่ ไอ ดี punyawat dot oil ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า ห้า หก สาม หก สี่ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านขอความผาสุกจงเกิดขึ้นในจิตใจเจริญในศีลในธรรมมหาอริยทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงจงบังเกิดขึ้นแก่ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านเถิดสวัสดีค่ะ